เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดให้บริสุทธิ์ ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง จะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงาน บ้านช่อง เรื่องการศึกษาเราเรียน และเรื่องอะไรที่มันนอกเหนือจากนี้ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง แล้วก็ รวมใจมาหยุดนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ โดยสมมติว่าหยิบเส้นด้ายขึ้นมา2 เส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือ ทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งนอกจากเป็นที่เกิดที่ดับ ที่หลับที่ตื่นแล้ว ยังเป็นทางไปสู่อายตนะนิพพานด้วย เพราะฉะนั้นให้ลูกทุกคนมาหยุดใจอยู่ที่ตรงนี้ พร้อมกับกำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ เป็นเครื่องหมายที่ใส สะอาดบริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูก ที่เจรไนแล้ว ไม่มีขีดข่วนคล้ายขนแมว โตเท่ากับแก้วตาของเรา หรือ ขนาดที่ เราพึงพอใจ จะขนาดไหนก็ได้ แต่ว่ากลมรอบตัว เหมือนดวงแก้วกายสิทธิ์ ใส บริสุทธิ์ เหมือนเพชรใสๆ สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน กำหนดคือนึกขึ้นมาในใจ อย่างเบาๆสบายๆ คล้ายๆกับสิ่งที่เราคุ้นเคย ให้นึกถึงบริกรรมนิมิตนี้อย่างเบาๆ สบายๆ ทำใจให้เบิกบานให้แจ่มชื่น ให้ใจเนี่ยมาหยุดมานิ่งอยู่ที่ตรงนี้ ที่บริกรรมนิมิตตรงเนี้ย แล้วก็นึกให้ต่อเนื่องกันไป อย่าให้เผลอ ไปคิดเรื่องอื่น แต่ถ้าเผลอไปคิดเรื่องอื่น เราก็จะต้องประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา ในใจ เบาๆ โดยเสียงคำภาวนา ดังออกมาจากในกลางท้องของเรา เป็นเสียงที่ละเอียดอ่อน เหมือนสำนึก ลึกๆ เหมือนบทสวดมนต์ที่เราคล่องปากขึ้นใจ ภาวนาว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหังนะ ภาวนาสัมมาอรหังไป ใจแล้วก็นึกถึงบริกรรมนิมิต เป็นดวงใสๆเหมือนกับเพชร ดังกล่าวนั้น จะนึกถึงองค์พระที่เราคุ้นเคยก็ได้ อย่างใดอย่างหนึ่งที่เราถนัด แต่เอาอย่างเดียว นึกอย่างหนึ่งแล้วไปเห็นอีกอย่างหนึ่งก็ไม่เป็นไร ดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆวัตถุประสงค์ที่ เราต้องประกอบบริกรรมสองอย่างนี้ ทั้งบริกรรมมณีมิตรและบริกรรมภาวนา ก็เพื่อให้ใจเนี่ยมาหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ให้ใจมาหยุดนิ่งๆตรงนี้ เพราะใจหยุดเท่านั้นแหละ จึงจะทำให้ เราได้เข้าถึง สิ่งที่มีอยู่แล้วในตัวของเรา ตั้งแต่กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตและก็ธรรมในธรรม ซึ่งเป็นแผนผังของชีวิต กายเวทนาจิตธรรมนี้มีอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคน กายในกายก็ได้แก่กายภายในในกายภายนอก แล้วก็กายภายในในกายภายใน เช่นกายมนุษย์ละเอียด ที่หน้าตาเหมือนตัวเรา ที่เรานอนหลับแล้วฝันไปเห็นตัวเรา ออกไปทำหน้าที่ฝัน นั่นแหละกายมนุษย์ละเอียด จะซ้อนอยู่ภายในตัวเรา ในกลางกายมนุษย์ละเอียดก็จะมีกายทิพย์ ซ้อนอยู่ ทั้งหยาบละเอียด ในกลางกายทิพย์ก็จะมีกายรูปพรหมทั้งหยาบละเอียดซ้อนอยู่ ในกลางกายรูปภพก็มีกายอรูปภพหยาบละเอียดซ้อนอยู่ ในกลางกายรูปภพก็จะมีกายธรรมโคตรภูหยาบละเอียดซ้อนอยู่ ในกลางกายธรรมโคตรภูก็จะมีกายธรรมพระโสดาบันหยาบละเอียดซ้อนอยู่ ในกลางกายธรรมพระโสดาบันก็จะมีกายธรรมพระสกิทาคามีหยาบละเอียดซ้อนอยู่ ในกลางกายธรรมพระสกิทาคามีก็จะมีกายธรรมพระอนาคามีหยาบละเอียดซ้อนอยู่ ในกลางกายธรรมพระอนาคามีก็จะมีกายธรรมพระอรหันต์หยาบละเอียดซ้อนอยู่ กายที่ สำคัญคือกายธรรม ตั้งแต่กายธรรมโคตภู ขึ้นไปเลยเรื่อยไป ถึงกายธรรมพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีและก็พระอรหันต์ เพราะเป็นตัวพระรัตนตรัย เป็นพุทธรัตนะ กายธรรมที่ เป็นเป้าหมายคือกายธรรมอรหัตผล ซึ่งเป็นกายหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งปวง ทั้งหมดนี้มีอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคนในโลก เราจะเข้าถึงได้ต่อเมื่อ ใจ หยุดนิ่งแต่นั้น ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ ไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ เมื่อเราได้ยิน ประวัติของพระอรหันต์พระอรหันต์เถรีในกาลก่อน ท่านก็ไม่ได้ทำอะไรเมื่อบารมีเต็มเปี่ยมใจก็หยุดนิ่งตรงนี้ แล้วก็เห็นเรื่อยไปตามลำดับ เหมือนพระศิวลี ที่ท่านเป็นพระอรหันต์เป็นผู้เลิศในทางลาภ แค่ไม่โกน ปลงผมไม่โกน ปลงไปได้1 ใน 4ก็เป็นพระโสดาบัน ครึ่งหนึ่ง ครึ่งศีรษะก็เป็นพระสกิทาคามี ค่อนศีรษะก็เป็นพระอนาคามี พอปลงหมดศีรษะก็เป็นพระอรหันต์ ท่านแค่หยุดนิ่ง อย่างเดียวเท่านั้นแหละ แล้วก็จะเห็นไปตามลำดับ หรือพระอรหันต์ต่างๆที่ บรรลุมรรคผลนิพพานตั้งแต่ ยังเยาว์วัย7 ขวบ ก็ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้นอกจากหยุดกับนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7นี่แหละ เมื่อบารมีเต็มเปี่ยมพระสั่งสม ในการคลายความผูกพันความยึดมั่นถือมั่น ในสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายมายาวนาน บารมี30 ทัศเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ ใจ ก็จะคลาย จากความผูกพันเหล่านั้น พอคลายก็ หลุด หลุดแล้วก็มาหยุดนิ่งๆอยู่ตรงนี้แหละ พอหยุดก็บริสุทธิ์ แล้วก็เห็นไปตามลำดับ เรียงไปตามลำดับเลย นิพพิทาวิราคะ วิมุตติวิสุทธิสันตินิพพาน ตั้งแต่นิพพิทาเบื่อหน่าย คลายความผูกพันความยึดมั่นถือมั่น เพราะสิ่งนั้นไม่ใช่เป็นสาระแก่นสารอะไรของชีวิต แล้วก็มาหยุดนิ่งอย่างนี้แหละ เห็นไปตามลำดับ เราจับหลักอย่างนี้ได้ก็ จะต้องฝึกใจให้หยุดนิ่งในทุกอริยบถ โดยเฉพาะเช้านี้กำลังอยู่ในอริยบถนั่ง เราก็ฝึกใจกันไปให้หยุดให้นิ่ง นี่เป็นกรณียกิจเป็นงานที่แท้จริงของเรา สิ่งอื่นไม่ใช่ สิ่งอื่นก็แค่อาศัยอยู่ชั่วครั้งชั่วคราว แล้วก็ แยกย้ายกระจัดกระจายกันไป เกิดกันมาแต่ละครั้ง ก็เพื่อจะแสวงหาหนทางให้มันหลุดพ้น จากความทุกข์ทรมานชีวิต โดยการไปขจัดสิ่งที่เป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ ด้วยใจที่หยุดที่นิ่ง จนกระทั่งมรรค เกิดขึ้น เห็นอริยมรรค เป็นดวงใสๆเกิดขึ้นที่กลางกายนั่นแหละ แล้วก็เห็นเรื่อยไป เห็นเรื่อยไปก็รู้เรื่อยไป ก็หลุดเรื่อยไป คือเห็นแจ้งก็จะรู้แจ้งแล้วก็หลุดพ้น ก็จะเรียงกันไปอย่างนี้แหละ เพราะนั้นเช้านี้อากาศกำลังสดชื่นเหมาะสม ในการประพฤติปฏิบัติธรรม ให้ลูกผู้มีบุญทั้งหลาย ฝึกใจให้หยุดให้นิ่ง อย่างสบายๆในบริกรรม ทั้งสองอย่างนั้น ทั้งบริกรรมภาวนาและบริกรรมนิมิต จนกระทั่งใจหยุดนิ่ง ถูกส่วนมันก็จะทิ้งคำภาวนาไปเอง เหมือนเราลืมภาวนาไป หรือไม่อยากจะภาวนาต่อไป แล้วก็รักษาใจให้หยุดให้นิ่งอย่างเดียว เรื่อยไปเลย ไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ นอกจากถ้ามันแวบไปคิดเรื่องอื่น ไปฟุ้งเรื่องอื่น จึงจะย้อนกลับมาภาวนา สัมมาอรหังใหม่นะจ๊ะ เช้านี้ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคน ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะลูกนะ